ครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับมือจกสายโหดครับ ดูการลอกคลองที่นาครับ ของมือจกสายโหดครับ ลอก ยาวเลยครับ ลอกคลองใหม่ครับ ได้เสร็จแล้วเหลือแต่เคลียร์พื้นที่ครับ แล้วก็จะไปขุดสระ ต่อครับ โคกหนองนาโมเดิร์นครับ ไว้ปลูกผลไม้ครับ จากการที่ เป็นป่าที่เราจูดวันนั้นครับ ที่มันรกครับ เดี๋ยวนี้เป็นสนามฟุตบอลเลยครับ เราทำสะอาด เราได้ทำ สะอาด ทุกอย่างเลยครับ ใครสนใจอยากติดต่องานกับมือจกสายโหด ศูนย์ เก้า ห้า แปด สาม หก ศูนย์ เก้า สี่ สอง ครับ ติดต่อทีมงานเราได้ครับ นครดงเย็น ทำงานดีรายละเอียดแน่นอนครับ เหลือจากขุดสระเหลือขุดสระครับ กับปรับที่นาครับ โมเดิร์น ใช่ครับขโมยจกสายโหดครับ ย่าโมออกศึกกับ โนนไทยทีมครับสนับสนุนโดย โนนไทยทีม เราได้ทำการกวดทำความสะอาดกวาดพื้นครับ ครับ สนับสนุนโดยโนนไทยทีมครับ กำลังปรับทำความสะอาดครับ วันนี้เขามีมิสลินสองตัวเป็นเพื่อนครับ ความสะอาดครับ ปรับพื้นที่ กับ มือจกสายโหดครับ ทำเสรียบเลย จากป่ารกๆที่เราจูดวันนั้นครับ ดูวันนี้โอ้โห สะอาดอย่างงามตา อย่าลืมกดติดตามให้พวกผมด้วยนะครับ จะได้ มีกำลังใจถ่ายคลิป ต่อไปเรื่อยๆครับ เขามี เพื่อนเป็นมิสลินครับ สองคนนั่งเฝ้าอยู่ด้านหน้าครับ เราทำงานที่บ้านดงเย็นครับตำบลดงเย็นครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะถ่ายให้ดูอีกนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจถ่ายคลิปตอนต่อไปนะครับ ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ